แบบแรกคือสัญญาจะซื้อจะขาย คือจะตกลงกันเฉพาะบางเรื่องว่าเราจะทำการตกลงกันเนี่ยเฉพาะบางเรื่อง ว่าเราจะซื้อจะขายสิ่งนู้นสิ่งนี้เนี่ยตอนไหนเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยกับอีกอันนึงคือสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดคืออันนี้ตกลงกันทุกเรื่องแล้วลักษณะแตกต่างกันนะคะจะซื้อจะขายเนี่ยจะตกลงแค่บางเรื่องว่าเราจะซื้อสิ่งนั้นนะเราจะซื้อสิ่งนี้ตอนไหนเวลาไหนยังไม่พูดทั้งหมดแต่ถ้าซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเนี่ยจะตกลงกันทุกเรื่องแล้ว ซึ่งลักษณะการขายก็จะมีหลายแบบค่ะแบบแรกคือขายตามคำพรรณนาหรือขายตามตัวอย่างคือขายตามแบบที่เราโฆษณาหรือที่เราโมไว้เนี่ยก็ต้องส่งมอบทรัพย์สินตัวอย่างนะคะตามที่เราแบบโมไว้ตามตัวอย่างหรือคำพรรณนาที่เราให้ไว้นะคะแล้วก็เปิดโอกาสไม่ได้ปิดนะเปิดนะคะเติมสระเอเข้าไปเปิดโอกาสให้ลูกค้านะคะได้ทำการตรวจสอบสินค้านั้นต้องตรวจสอบได้ว่าตรงตามตัวอย่างหรือคำพรรณนาของเราหรือเปล่าค่ะต่อมาค่ะขายเผื่อชอบลักษณะขายเผื่อชอบเนี่ยคือเราขายไปให้เขาแล้วก็มีเวลาคืนสินค้าในเวลาที่กำหนด ถ้าเกิดว่าชอบก็ไม่ต้องคืนได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็มาคืนในเวลาที่กำหนดแล้วก็คุณก็จะได้ตังค์คืนไป อันนี้คือลักษณะขายเผื่อชอบต่อมาค่ะขายทอดตลาด ลักษณะของการขายทอดตลาดนะคะก็มีการประมูลซื้อขายกันถ้าผู้ทอดตลาดหรือว่าผู้ทำการประมูลเนี่ยเห็นว่าราคาสูงสุดไม่เพียงพอเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ถอนทรัพย์สินจากการขายทอดตลาดได้เช่นสมมติว่าเราจะไปขายทอดตลาดแบบว่า บ้านหลังนี้เป็นอสังหาริมทรัพย์นะ ราคาประมาณ1.2 ล้านพอไปเปิดประมูลปุ๊บคนประมูลสูงสุดมันให้แค่ล้านเดียวเองกำไรยังไม่ได้แถมขาดทุนตั้ง200,000เราก็เลยใช้สิทธิ์บอกว่าถอนค่ะไม่ขายแล้วอะไรเงี้ยได้ ซึ่งการประมูลเนี่ยจะประมูลกี่คนก็ได้นะแล้วแต่อันนี้คือลักษณะของการขายทอดตลาดนั่นเองต่อมาค่ะลักษณะของการขายฝากการขายฝากเนี่ยก็คือกรรมสิทธิ์จะตกไปยังผู้ซื้อแต่ผู้ขายนี่ก็ยังสามารถซื้อคืนได้ในเวลาที่กำหนดหมายความว่าขายฝากก็คือเอาไปฝากเขาไว้อะ เอาไปฝากเขาไว้ กลายเป็นของนาย B และเรียบร้อยคือสมมติมีนาย A กับนาย B นาย A เนี่ย เป็นทำไมคะเป็นเจ้าของที่ดินแล้วต้องการเอาไปขายฝากกับนาย B พอเราไปขายฝากเรียบร้อยปุ๊บของเนี่ยเป็นของนาย B ทันทีแต่ว่ามันก็จะมีช่วงเวลาที่ตกลงกันไว้ว่าอาจจะเป็น5 เดือน6 เดือนหรือว่าปีหนึ่งเนี่ยบอกว่านาย B ก็บอกว่านาย A คืนซื้อคืนได้นะในเวลาที่เรากำหนด เราถึงจะลักษณะนี้จะเป็นลักษณะขายฝาก เอาแนวคล้ายๆจำนองนิดนึงแต่ว่าไม่เหมือนกันนะคะเป็นลักษณะการขายฝากต่อมาค่ะซื้อขายเงินผ่อนซื้อขายเงินผ่อนเนี่ยจะเป็นกรรมสิทธิ์เนี่ยจะตกอยู่กับผู้ซื้อทันทีที่มีการขายเลย ส่วนใหญ่เนี่ยงวดแรกก็จะเป็นเจ้าของได้ทันทีเลย เป็นเจ้าของตั้งแต่งวดแรกนะ เอาไปใช้งานได้เลย อันนี้ก็จะพบมากในปัจจุบันใช่ไหมคะพวกสินค้าเงินผ่อนทั้งหลาย ก็ต้องไปจ่ายเงินผ่อนเขาไปเรื่อยๆ และการค้าขายอีกแบบนึงก็คือการเช่าซื้อลักษณะของการเช่าซื้อนะคะคือเจ้าของทรัพย์เนี่ยจะให้คำมั่นว่าจะขายหรือจะให้ทรัพย์สินแก่ผู้เช่าซื้อถ้าชำระเงินครบกำหนด คือยังไม่ได้เป็นของ ยังไม่เป็นของเจ้ายังไม่เป็นของผู้ซื้อทันทีต้อง จ่ายเงินให้ครบกำหนดก่อนแล้วก็จะให้นะคะ ว่าจะเป็นของผู้ซื้อทันที ลักษณะของเช่าซื้อเนี่ยถ้าไม่จ่ายค่าเช่าติดกัน2งวด เจ้าของก็สามารถเอาทรัพย์สินคืนได้นะคะ สามารถจะเป็นเจ้าของได้ก็เมื่องวดสุดท้ายช้างสารเช่าซื้อนะเป็นเจ้าของงวดสุดท้ายแต่ว่าเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะ ความแตกต่างระหว่างซื้อขายเงินผ่อนกับเช่าซื้อไม่เหมือนกันนะคะถ้าซื้อขายเงินผ่อนเนี่ยเราเป็นเจ้าของตอนงวดแรกเลยแต่ถ้าเช่าซื้อเนี่ยเราจะเป็นเจ้าของตอนงวดสุดท้ายซึ่งถ้างวดไหนไม่จ่ายเนี่ยก็มีสิทธิ์โดนยึดนะคะโดยที่ตังอ่ะเขาก็จะไม่คืนของงวดที่ผ่านๆมาเขาก็ไม่คืนตังเรา อันนี้ก็คือลักษณะของการเช่าซื้อค่ะต่อมาค่ะการเช่าทรัพย์การเช่าทรัพย์เนี่ยคือเป็นการขอเช่าเขาเป็นกรรมสิทธิ์ที่เป็นของผู้ให้เช่าเสมอแล้วก็ห้ามเช่าทรัพย์ก็คือเหมือนพวกเช่าบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยห้ามเช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเกินกว่าทั้งหมด30ปีเกินกว่า30ปีเช่าได้มากสุดเนี่ยห้ามเกิน30ปีนะคะอันนี้เป็นเจ้าของไม่ได้คือเช่าได้อย่างเดียวแล้วก็นอกจากการซื้อขายทั้งหลายนะคะเราก็จะมาดูเรื่องของการให้ตามกฎหมายเนี่ยจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ การมอบทรัพย์สินแก่ผู้รับหรือทำสัญญาว่าจะให้ต่อเป็นหนังสือนะคะลักษณะต้องทำเป็นหนังสือว่าเราจะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็มีการจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าหน้าที่นั่นเองอันนี้ก็คือต้องมีลักษณะเป็นการทำเป็นนิติกรรมขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของ ทรัพย์สินทั้งหลายนะทั้งการให้การซื้อขายการกู้ยืมเรื่องประเภททรัพย์สินต่างๆอันนี้ก็เป็นกฎหมายลักษณะกฎหมายทั่วไปนะที่พี่บอกไปเรื่องของการซื้อขายจบแล้วที่มาดูอีกอันนึงซึ่งเป็นกฎหมายอาญากฎหมายอาญาเนี่ยเป็นหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่9นะคะหัวข้อที่9ในลักษณะเรื่องที่2ที่บอกว่าเป็นเรื่องของการอะไรคะเรื่องของกฎหมายในชีวิตประจำวันกฎหมายอาญาเนี่ยทำไมถึงเป็นกฎหมายในชีวิตประจำวันรู้ไหมเพราะว่าความผิดทางอาญาค่ะเป็นความผิดที่พบ ส่วนใหญ่ความผิดตัวใหญ่จะแบ่งเป็น2อย่างใช่ไหมอาญากับแพ่งถ้าเป็นความผิดอาญาเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการทำผิดที่เราพบบ่อยใช่ไหมความผิดอาญานะคะจะเป็นการกระทำที่ผิดอาญาเนี่ยต้องมีสภาพจิตใจ ดูอันดับหนึ่งเลยนะ1ต้องมีสภาพจิตใจ2ต้องมีการกระทำ คือสภาพจิตใจเนี่ยตั้งใจทำรู้ตัวว่าจะทำการกระทำว่าทำผิดจริงแล้วก็ต้องมีกฎหมายบอกว่าผิดนะคะไม่ใช่เราไปบอกว่ามันผิดนะต้องมีกฎหมายมาบอกว่าผิดและที่สำคัญต้องทำไมคะลักษณะของกฎหมายเนี่ยต้องอะไรคะไม่มีเหตุเว้นโทษให้คือมีบทลงโทษบังคับอันนี้คือ concept ของความผิดอาญานะสภาพจิตใจการกระทำมีกฎหมายบัญญัติว่าผิดแล้วก็ไม่มีเหตุเว้นโทษให้นะ การตีความกฎหมายอาญาเนี่ยนะคะต้องลักษณะคือเคร่งครัดเพราะถือว่าเป็นลักษณะบรรทัดฐานทั่วไปเลยและไม่มีผลย้อนหลังยกเว้นกรณีที่อะไรคะมีประโยชน์ต่อจำเลยมีประโยชน์ต่อจำเลย คือเป็นลักษณะที่อะไรคะเพิ่มโทษไม่ได้นะคะลักษณะกฎหมายอาญาเนี่ยเพิ่มโทษไม่ได้แต่ว่าลดโทษได้ อันนี้คือ concept ของกฎหมายอาญาทีนี้เรามาดูลักษณะของ ความผิดประเภทของคนที่ ความผิดที่มีเหตุเป็นโทษให้นะคะ ความผิดที่มีเหตุเป็นโทษให้นี่คืออะไรคือคนที่ทำไมคะเด็กที่อายุต่ำกว่า10 ขวบ อันนี้ก็คือเขาทำเพราะเขาไม่รู้ไงเขายังเด็กอยู่ใช่ไหมเด็กต่ำกว่า10 ขวบเนี่ยก็ไม่ผิดลักษณะของคู่สมรสคู่สมรสก็คือคนที่แต่งงานกันอะค่ะขโมยของกันเพราะเขาถือว่าเป็นสินสมรสใช่ไหมคะลักษณะเนี่ยเป็นสินสมรส สินสมรสเนี่ยเป็นทรัพย์สมบัติของทั้งคู่เพราะฉะนั้นการขโมยของกันก็ไม่ผิดค่ะการที่จะแบบสามีมาฟ้องว่าเอ้ยภรรยาแอบเม้มเงินเก็บไว้อะไรเงี้ยแบบในละครอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะคะถือว่าไม่ผิดทางกฎหมายหรือว่าทำเพราะจำเป็นทำเพราะจำเป็นแบบไม่มีจะกินแล้วก็ไปขโมยเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจำเป็นจริงๆแล้วแต่ความเห็นของศาลว่าเขาเห็นว่าทำเพราะจำเป็นหรือว่าตั้งใจขโมยนะ อันนี้คือความผิดที่มีเหตุเว้นโทษให้แล้วก็อีกอันนึงคือทำเพราะบังคับตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกวิกลจริตค่ะพวกบ้าอันนี้เป็นพวกโรคจิตบ้าโรคจิตนะคะวิกลจริตอันนี้ก็จะไม่ได้ลงโทษนะจะส่งเข้าโรงพยาบาลวิกลจริตนะคะพวกแบบว่าบ้าแบบว่าอยู่ๆก็ไปเอามีดไปปาดคอคนอื่นหรือว่าตะโกนคลุ้มคลั่งเอาคนอื่นแบบถีบคนอื่นทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ยอันนี้คือทำเพราะบังคับตนเองไม่ได้อันกรณีนี้คือมีเหตุเป็นโทษให้นะคะเป็นพวกโรคจิตแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องเป็นแบบว่าเจอคนแบบว่ากินยาบ้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปกรีดคอเขาไปแบบล็อกคอเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือทำมีความผิดนะคะเพราะว่าไม่ได้ถือว่าบังคับตัวเองไม่ได้เพราะว่าเราไปกินยาเสพติดมาใช่ไหมหรือว่าอีกแบบนึงคือทำตามคำสั่งเจ้าพนักงาน ก็คือคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับกฎหมายพวกตำรวจนะคะมาสั่งให้ทำแล้วทำตามคำสั่งเขาแล้วแบบอาจจะเป็นการละเมิดกฎหมายบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหตุให้เว้นโทษให้นะคะอันนี้ก็คือความผิดที่มีเหตุให้เว้นโทษให้ ต่อมาค่ะ เรามาดูประเภทความผิดทางอาญากันดีกว่าประเภททางความผิดอาญานะคะจะมีอยู่2แบบคือความผิดอาญาแผ่นดินกับความผิดที่ยอมความได้ ลักษณะของความผิดอาญาแผ่นดินนะคะก็คือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงต้องเอาโทษ สถานเดียวเลยร้ายแรงเอาโทษนะพวกความผิดอะไรบ้างพวก หมิ่นพระบรมนะคะหมิ่นพระบรม หมิ่นพระบรมพวกอะไรคะแจ้งความเท็จ อันนี้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะแจ้งความเท็จเนี่ย พกปืนโดยไม่มีใบอนุญาต ลักษณะนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ถ้าเป็นความผิดที่ยอมความกันได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะพวกขโมยของพ่อแม่พี่น้อง ขโมยของกันเองขโมยของในครอบครัวนะคะ ก็ขอยอมความกันได้นะ สามารถยอมความได้ เพราะปกติอาญาเนี่ยจะยอมความไม่ได้นะขโมยของในครอบครัวเนี่ยยอมความได้ คดีหมิ่นประมาทนี่เป็นความผิดทางอาญานะคะ ก็ยอมความกันได้ หรือว่าคดีข่มขืน อันนี้ยอมความได้ แล้วก็พวกลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้ก็ยอมความกันได้ มีการเจรจาต่อรองกันได้ อันนี้ก็คือลักษณะของความผิดอาญาที่ยอมความกันได้นะคะสำหรับอีกอันนึงคือความผิดอาญาแบบลหุโทษ ความผิดอาญาลหุโทษเนี่ยคือความผิดโทษเบาลหุโทษนี่คือโทษเบา ซึ่งความผิดอาญาโทษเบาเนี่ยนะคะ ก็จะมีลักษณะว่าโทษจำคุกเนี่ยจะไม่เกิน1 เดือนลักษณะจะไม่เกิน